งานเพลงเก่านำมาเล่าขับขานใหม่ กับงานเพลงยังฮิตอยู่ หัวใจคิดฮอดโจยุมณี
สวัสดีครับ ขอเสียง FC ผู้คิดฮอดสาวน้อยนะครับ บ่มีธุระแต่โทรหาเพราะว่าคิดฮอด แลกเหรียญมาหยอดตู้โทรศัพท์ริมทาง อยากฟังเสียงหวานเติมใจให้มีค่า วันใดบ่เห็นหน้านาง ได้ฟังเสียงก็ยังดี อย่าได้รำคาญหากพี่นั้นโทรมาบ่อย เห็นใจพี่หน่อย บอกค่อยพบเจ้าสักที รอให้โทรหา รอแล้วก็ไม่สี เบอร์โทรที่ทำงานพี่ เคยให้ทำหาหรือยัง วันนั้นที่โทรมา ทำไมจึงรีบวางหู ข้างกายมีไผซ่อนอยู่ หรือมีผู้ดักฟัง พี่เกรงใจเจ้า แต่ยังเอาขอโทรคุยบ้าง ให้ใจมีหวัง ให้ชีวิตมีแรงใจ อย่าคุยนาน นอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้มือหน้า เลิกงานสิโทรหาไหม บ่มีหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย ขอฝากใจ ด้วยคำคือขอ ด้วยความหักด้วยความคิดฮอดครับ พี่น้องน้องค่ายคนสิรวยส่งเสียงนะครับ มืออื่นมือฮือถือเรียกน้ำกันครับ อย่าคุยนะ นอกตู้นั้นคนเข้าคิวทา เอาไว้มือหน้า เลิกงานสิโทรหาไหม บ่มีหยัง ขอฟังเสียงเติมแรงใจ วันนี้ก่อนที่วางสาย ขอฝากใจ ด้วยคำคิดฮอ เมาตอนอกหัก บอกคือเมา ตอนเริ่มหักใหม่ ยิ่งเจ็บเท่าใด ยิ่งช้างดีกรีเปลืองนัก ฝืนที่โรงพยาบาล คืออาการอายวันอกหัก หยุดแล้วความเมาเพื่อรัก หยุดทางทางรักทาง เมา เสียงเสียงเสียง โดยความหักโดยความคิดฮอดครับพี่น้องนะครับน้องค่ายพี่น้องฟังสายน้ำดีใจครับสาวน้อยแพงครับโอ้ยโดนๆนะครับได้ย้อนขึ้นมานะครับดีใจร้ายครับมือนี้กราบนมัสการมายังนะครับหลวงพ่อพระไสยเนาะแล้วก็นะครับพระภิกษุสงฆ์ทุกรูปนะครับวัดโพชัยเฮานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับคู่บ้านคู่เมืองเฮาพี่น้องกราบไหว้กันทั่วประเทศเนาะขอบคุณทุกกำลังใจครับ
นี่ครับฝากประชาสัมพันธ์หัวหน้านะครับงาน เชิญเที่ยวงานเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์นะครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดหนองคายนะครับและสมาคมผู้สื่อข่าวเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดหนองคายวันที่ 16 เมษายนพี่น้องเด้อมีการประกวดหมอลำกลอนสุดยอดหมอลำกลอนทั่วไทยนะครับพี่น้องครับมาให้แรงเชียร์แรงใจนะครับมีการประกวด วันที่ 16 นะครับฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับที่วัดโพชัยเข้านี่แหละ
ขอบคุณหลายๆครับ
นะครับอ่ะแล้วมื้อนี้พี่น้องมาหลายนะครับกับหมอลำสายบุญของเขาในช่วงนี้อ่ะลูกๆออกมาบัดที่นี่เอาทั้งพี่ เบาแซมส้นทั้งพี่เอาเบาต้นนะครับเบาเอกเอาอะไรผู้ใดคนยางไปให้ทัวร์ข้างงานเด้
ยางซาซาเด้อเมื่อนี้ได้ยินข่าวว่าพี่น้องมาหลาย
ยางซาซา ครับ
นะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ถือว่าร่วมทำบุญกับทางวัดเฮ้า
แมน
นะครับใส่บาตรได้เลยพี่น้องครับ
อ่ะ ลงไปทัวร์ถึงได้ลงได้ออกโซนทั้งคุณก็ได้ตัวลงมองนี่ก็ได้ หน่อยไหลมากันครับไม่ใช่การเพื่อไรแต่เป็นการต่อยอดรวมบุญน้ำกันว่ามือนี้พี่น้องมาหลายปนีเสียได้หลายปันใดเงินทุกบาททุกสตางค์มอบให้กับวัดป่านเฮาเลยพร้อมกับงานเพลงนี้ครับ
จัดให้พี่น้องทั้งสองผมเล่าไปแล้วกันครับสาวแหล่ครับ สาวพี่น้องฟ้อนเร็ว ขอเสียงคนบ่มีผัวเนี่ย ผู้สาวฟังใส่ท่านไหนเนาะ ออกมาได้เสียงกวาง ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่สาวแหล่บ้านนา ตาว่าได้พบน้องคือนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเลย ดังพระจันทร์วันเพ็ญพร้อมเปล่งสีอายเขาฝากนักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ อายที่จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใส ยานแต่น้องคนดีพอเห็นใจ เลยที่ว่าอายากจน คนบ่ มี อายจะหาเงินทองไปขอแต่ง กระดองแพงอายพร้อมจะไปทองขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอวันนั้น วัน วิวาห์
ทำเธอหาเหมือนว่าจะ สั่งลา มองผู้ฟ้าภูเขาน้อยใหญ่ลงมาทางไอ้หอยพอกันสั่นกึ่งหนึ่งไม่ฟ้าพระวันไอ้บางหันรวยใจกันโกลมยิ้มค่อยก็หน่อยก้อนใหญ่ยังหาสองไอายแนมใดก็บ่เห็น กระเซ็นไหลเต็มตายา น้ำตาไหลอาบล้นลงคิดหอดแน่ไว้กอดไปบรจงอกแขนนวลอนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวย ไอ้นั้นช่วยความรักเรายืนยาวอกใจเด้ความหักมาลมหนาวย้อนผู้เป่าเข็มราชใจ ดำอายว่าจำเลยบ่สัญญา มันน้องมาครบรอบ1 ปี อายเอ้ยสั่งมามิสี ลีสายลมวีวีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย อ๋ออยากคอยเอินหงเอินหาว่าจ้าบ่แน่นฝันแน่นแท้ เดี๋ยวก็อยู่สาวเอินทางไกลพวกใจหลายได้ทั้งนองฟังที่กองดังมาไว้วอยแล้วละมาไว้วอยใจวอยละแม่นแค่นี้แห้งหองลมส่งไว้ใจ อยู่ในเงาร้องเสียงส่งลาตำตองตามป่าตามดอนมาเอาน้องลำหาอยากมาลาดขึ้นมาในทอง กอดห้องแก้มมันอ่อนมากอดห้องแก้มมันอ่อนให้คนอ่อนสอนอายเคยดอง ใส่ลงก่อนผู้ดังตามใส่ลงก่อนผู้ดังตามก่อนผู้ข้ามบ้านไหนเนายังเสียงของสั่งน้ำลมยืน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  เยินเยอะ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 ได้ยินเลินแน่บ่นอน้องรอพี่ชายเก่านักสองเฮาอย่าให้ให้มาขึ้นมาทางสีเมืองเด้อสีเมืองเด้อ